โหอันนี้คือขาดแบบ สภาพคือยังดีอยู่เลยอะ Drew House ก็มีนะฮะแบรนด์ของ Justin Bieber ฮะ เนี่ย tag ยังอยู่เลยนะครับอันนี้เป็นแบบ มือหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ครับโปโล อันนี้เป็นแบบ ของไหลนะฮะ ไม่กล้าถามราคาเลย กลัวเสียตังค์ฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาร้านเสื้อผ้ามือสองนะครับชื่อว่า Orbit นะครับผมซึ่งอยู่บนชั้น2ของร้านเธอนะครับ Tur hair salon นั่นเองนะครับผมเราจะมาดูกันว่าข้างบนเนี่ยเป็นเสื้อผ้าแบบไหนแนวไหนนะครับมีอะไรบ้างมีอะไรเฟี้ยวๆบ้างนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันกว่า แต่เฮ้ยก่อนไปนะครับเพื่อนๆลืมฮะนี่ครับผมมีน้ำหอมดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะครับนี่นะครับ Udaya นะครับน้ำหอมฉีดตัวนะครับผมจะลอง test ให้เพื่อนๆดูเลยนะฮะว่ากลิ่นมันเป็นประมาณไหนนะฮะ ขออนุญาตลองฉีดนะฮะ เฮ้ย ไม่ได้อวยนะ กลิ่นดีเว้ยเพื่อนๆเอ้ยจริงจริง เฮ้ยคือกลิ่นดีแล้วทีเนี้ยพอน้ำหอมมันกลิ่นดีแล้วใช่ป่ะกลิ่น test note แรกมันดีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างที่ถ่ายอ่ะกลิ่นมันติดทนไหมนะฮะมันอยู่ทนหรือเปล่าแล้วกลิ่นมันเปลี่ยนหรือเปล่านะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้ามือสองกันนะครับเพื่อนๆไป
Let's go!
โอเคครับนี่ครับเราเข้ามาใน ร้านออร์บิทแล้วนะครับผมดูจากคร่าวๆเนี่ยคือของแบบ ค่อนข้างจะแบบหลากหลายแนวมากเลยนะครับมีทั้งแบบ วินเทจนะฮะแล้วก็มีของ street ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไล่จากตรงไหนก่อนดีเพื่อนๆเฮ้ยไล่จากตรงนี้ก่อนไหมเราก็จะมาดูแบรนด์แรกเลยเนี่ยเป็นแบรนด์ของทางร้านนะครับนี่เพื่อนๆเห็นปะอันนี้มันเป็นกางเกงแบบ short ไนลอนนะครับ ชื่อแบรนด์นะเห็นปะ ออร์บิทนะครับผม ก็โอเคนะ ทำมาแบบหลายสีมากเลยเป็นเหมือนแบบ กางเกงลำลองใส่เล่นใส่เดินชายหาดเนี่ยดูดิตกตัวละ990 บาทเท่านั้นเพื่อนๆก็โอเคนะราคาแบบไม่ได้สูงมากถัดมานะครับอันนี้จะเป็นแบรนด์รู้สึก แบรนด์นี้เราไปถ่ายมาแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้คลิป เนี่ย Bad County เนี่ยเราเพิ่งไปถ่ายมารู้สึกจะเป็นแบบประมาณ2คลิปที่แล้วมั้งที่เป็นร้านเปิดใหม่อยู่ตรงบางรักอ่ะแล้วที่ร้านเขาจะมีรองเท้าด้วยนะแต่จากที่ผมถามอ่ะคือที่ร้านเนี้ยก็จะมีแบบของเจ้าของเองของที่แบบมีคนมาฝากขายอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีของหลากหลายหลายหลายแนวนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยเห็นปะ เนี่ยก็มีแบบ Yeezy 350มี ตัวนี้รู้สึกจะเป็น Yeezy 700มั้งถ้าผมจำไม่ผิด นะครับก็จะมีวางด้วยนะฮะอย่างตรงเนี้ยจากที่ผมสอบถามเนี่ยพี่เขาบอกว่าเป็นมือหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบ Essential Fear of God แบบโอ้โหล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆดู Essential ทั้งนั้นนะฮะ tag ยังอยู่เลยฮะ มือหนึ่งนะครับผม สตาร์ทรู้สึกจะประมาณแบบ 3,000 นะครับ ตัวหนึ่งประมาณ 3,000 นะฮะ เนี่ยแล้วก็มีกางเกงด้วยนะครับ เนี่ย tag เถิกยังอยู่อยู่เลยนะฮะอันนี้เป็นมือหนึ่งนะครับผมเพื่อน Drew House ก็มีนะฮะ แบรนด์ของ Justin Bieber ฮะ เนี่ย tag ยังอยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นแบบ มือหนึ่งนะครับเพื่อนๆ หรือจะเป็นแบบ Anti Social ก็มีนะครับ Drew House มีหลายสีมากเพื่อนๆ ดูดิ โอ้โห นี่นะครับ ใส่เสร็จเราก็ไปร้องเลย baby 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 อันนี้เป็นตัวแวร์รู้สึกจะเป็นตัวพิเศษ โหอันนี้แบบพื้นยังแบบ ยังเหมือนแบบไม่ผ่านการใช้งานเลยอ่ะ อันนี้ก็คือแบบมาครบกล่องนะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบรองเท้ามือสองเลยนะฮะ อดีตเคยแรงเหมือนกันตัวนี้ดัง เดี๋ยวเรามาดูด้านบนนะครับเพื่อนๆโอ้ยกระเป๋าก็เฟี้ยวเนี่ย ได้เลยเพื่อนๆเนี่ย ไปไหนก่อนฮะ เฮ้ยไปนี้ก็เฟี้ยวเนี่ย นี่ครับโปโล อันนี้เป็นแบบ ของไหล่นะฮะแล้วแบบถ้าจับแมทกับกางเกงเนี้ย ได้ไหม เฮ้ย ได้วะได้อยู่ผมถึงบอกไงว่าร้านเขาอะหลากหลายมากๆเพื่อนๆคือแบบมีแบบครอบจักรวาลอะตั้งแต่ street ยันวินเทจอะ หรือจะเป็นแบบ LV baby Vuitton ฮะ แต่อันนี้ก็คือสภาพแบบวินเทจจัดๆแล้วนะ นี่นะครับข้างบนหัวผมเลยนะฮะหมวกมากมายนะฮะ แล้วก็จากที่ผมถามคนดูแลร้านนะครับน้องเขาบอกว่าที่ร้านเนี้ยส่วนมากจะเน้นเป็นเสื้อวินเทจซะส่วนใหญ่นะฮะจากที่เจ้าของเอาของมาลงอ่ะเดี๋ยวเราค่อยเก็บเสื้อวินเทจไปสุดท้ายแล้วกันนะครับเพื่อนๆเราไล่ไปทีละล็อกก่อนแล้วกันนะด้านบนนี้จะเป็นหมวกนะฮะ นี่ครับอย่างอันนี้เป็น Budweiser นะครับผม ใบนี้900ใบนี้ไมเคิลแจ็คสันว่ะ ปีกแฟตเลยโหนี้เก่าจัดเนี่ยผมถึงบอกช่วงนี้ปีกแฟตๆเนี่ยผมย้ำไปแบบประมาณแบบ2คลิปได้มั้งแบบปีกแฟตเนี่ยกำลังมาจริงฮะ เฮ้ยนี่ Forrest Gump มาเนี่ย ไม่ค่อยพบเจอครับเพื่อนๆ หรือจะเป็นแบบ จริงๆอันนี้มันเป็นยี่ห้อจิงโจ้ป่าวะ แต่ว่าเขาน่าจะแบบ เอาเสือมาปักอ่ะ ผมจะรู้สึกแบบตื่นเต้นทุกครั้งนะที่แบบมาร้านใหม่ๆที่ผมยังไม่เคยมาเนี่ยผมมาพร้อมเพื่อนๆเลยนะอันนี้เป็น Burberry London แต่ทรงอาจจะแบบว่าต้องไปดัดนิดนึงนะฮะ ถัดมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นดงแบบ ที่ผมดูนะส่วนมากจะเป็นแบบ รีวายนะเพื่อนๆ แบรนด์อื่นจะเป็นแบบปะปลายดูดิอย่างตัวเนี้ย อันนี้ทรงแบบ Super Black เลยเห็นปะ
Oh yes.
rate ราคาประมาณ700กว่าบาทนะ Carhartt ก็มีนะ แต่น้อย Carhartt แต่ส่วนมากจะเป็นแบบรีวายอันนี้เป็น Carhartt ตัวนี้ 2,500 ว่ะเพื่อน อ๋อเป็น double knee เว้ยเพื่อนๆนี่ครับป้าย อันนี้เป็น517ฮะ นี่นะใครอยากดูกางเกงรีวายเป็นนะครับว่าเป็นปีใหม่ปีเก่านะครับไปดูคลิปได้นะครับ ผมทำไว้รู้สึกประมาณแบบ3คลิปที่แล้วผมจำไม่ได้ที่ไปถ่ายเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้แล้วกันเพื่อนๆอันนี้รู้สึกจะเป็นแท็กปีใหม่นะ เขาสอนผมดูแต่ผมก็ คืนวิชาเขาไปแล้วอ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ดูตรงนี้นะแล้วก็มี แท็กนี้นะฮะ เอาเป็นว่าเพื่อนไปดูคลิปนั้นดีกว่า ไอเราก็คืนครูไว้ด้วย เชิ้ตก็มีเยอะนะเพื่อนๆเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับตัวนี้ Silver Point นะฮะ 1,500 บาท XL ก็ ลายดีอยู่นะ หรือจะเป็นแบบ ไม้ขีดไฟพญานาคก็มีนะเพื่อนๆตาพระอาทิตย์ตาสวัสดีนะฮะต่างๆนานา แล้วก็เป็นส่วนมากก็จะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตฮาวายอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ก็คือหลักร้อยทุกตัวนะมีแค่แบบ2ตัวแรกที่แบบทะลุพันกว่านะหลักๆพวกเชิ้ตฮาวายก็จะไปประมาณหลักร้อยนะเพื่อนๆหรือจะเป็นพวกเวสนะฮะเวสเสื้อกั๊กก็มีเยอะนะเพื่อนๆดูดิเห็นปะเนี่ย350เอง เนี่ยหลายทรงด้วย หนาวนี้ไม่รู้หนาวไหมนะฮะ เนี่ย เฮ้ยตัวนี้น่ารักเนี่ย ตัวนี้ก็ดี350เหมือนกันนะครับเพื่อนๆหูนูดดี้ก็มาครับ อันนี้ถ้าย้อนไปสัก 8-9 ปีนะ โคตรดังเลยนะอันเนี้ยนูดดี้อ่ะ ใครๆก็ต้องใส่อ่ะอันเนี้ย ทรง slim slim เนี่ย อันนี้ก็มี ที่อันนี้คือแบบโคตร original อะ แก๊สโซลีนยุคนี้โคตรฮิตเลยตอนสมัยผมแบบประมาณนัก10 กว่าฮิตมาก Gasoline Cheap Monday จำได้ไหม ฮิตจัด เชี่ยรู้อายุเลยเนี่ย นี่นะครับชุดหมี Carhartt นะฮะ โหอันนี้คือ Carhartt แบบ สภาพคือยังดีอยู่เลยอะ โหเข้ารองเท้าพอดีเลย สวยครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เฟี้ยวเนี่ย เฟี้ยวเหมือนกลิ่นน้ำหอมที่ผมเพิ่งฉีดมาเลยครับเพื่อนๆนึกว่ากลิ่นเสื้อไม่ใช่นะกลิ่นน้ำหอมผมเอง ที่เพิ่งฉีดนะครับผม อันนี้คือลายเหมือนนี่เว้ยเพื่อนๆนึกออกปะ ทอมมี่เห็นไหมลายเหมือนทอมมี่แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ Tom and Jerry คือยกแขนขึ้นลงขึ้นลงคือแบบ กลิ่นตีจมูกเลยเฮ้ยมันติดทนนะเนี่ย โอ้ตัวนี้มาเลยฮะ ปีเก่าผมว่าต้องมี80อะ คอตั้งเห็นปะ อันนี้ก็มีวิธีดูนะฮะประมาณ2คลิปที่แล้วนะ ไปย้อนดูกันได้นะฮะ Land Rover ครับเนี่ย80แน่นอนผมว่า2002มันไงไม่ใช่ปีนะฮะราคา แต่ไฮไลท์นะเพื่อนๆดูข้างบนฮะ เขาขึ้นชื่อเรื่องเสื้อวินเทจจริงๆครับโหตัวนี้คืออย่างโหดอะ ไม่กล้าถามราคาเลย กลัวเสียตังค์ฮะ เชี่ยคือสภาพยัง deadstock อะสภาพดีนะฮะ รอยขาดไม่มีเลยฮะไม่มีรูเลยอะเพื่อนๆดูอย่างตัวเนี้ยเห็นปะ ทำเล่นไปฮะ8ใบเทานะครับเพื่อนๆนะฮะ ผมบอกเลยว่าใครสายวินเทจใครสายเสื้อวินเทจอะก็ต้องมาลองดูร้านนี้ดูนะฮะแล้วคือแบบ ผ้าขาวก็เยอะนะเพื่อนๆอย่างตัวนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ไม่ค่อยเจอนะเนี่ยเห็นปะ มาโปโล เฟอร์รารี่ใช่ปะใช่ อันนี้เหมือนแบบเป็นเสื้องานอะไรสักอย่างเนี่ยเห็นปะ25 ถึง 27 1997นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆว่าเท่าไหร่ฮะ ลุ้นไพ่ก่อน ออกบล็อกว่า ที่ผมว่าราคาสมเหตุสมผลนะ1,800ครับเพื่อนๆตั้งแต่ไปดูมาหลายๆร้านอ่ะเพิ่งเคยเจอนะ เสื้อพอสแบบเป็นปีเก่าเนี่ยอันนี้1,400ราคาแบบเฮ้ยผมว่าตรงนี้ราคาดีนะ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ1,700นะฮะโหอันนี้คือผ้าบางจริงอันนี้คือปีเก่าจริงครับเพื่อนๆเฮ้ยแต่ผมว่าแบบใครชอบสะสมเสื้อพวกเสื้อรถวินเทจอะ ร้านเนี้ยคือแบบ จัดจ้านเลยอะเพื่อนๆดูดิ Mini Cooper อะ1,200ครับใครชอบเสื้อรถอะผมว่ามายังไงก็มีเสียตังค์แน่นอนเนี่ย ดูดิ หาที่ไหนครับเสื้อพวกเนี้ย Mercedes-Benz นะครับโอ้ ทีนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูผ้าดำกันบ้างนะครับ ตัวแรกก็แบบ แจ่มแล้วเพื่อนดูดิ ตัวนี้คือโดนแบบโดนผมเลยอะ โอ้โหซิปเลย 3,000 นะฮะจริงๆผ้าดำแบบได้หลายตัวเลยเนี่ยหรือจริงๆผมแบบอาจจะถูกจริตผมอะผมชอบผ้าดำนะ ตัวนี้1,500อันนี้ All Sport ฮะ Britney ตัวนี้5,400โอ้ยแต่สภาพคือแบบดีมากเลยเนี่ยผมจนผมนึกว่าเป็นงานใหม่อะเนี่ย ดูดิ ตัวนี้ feel แบบคล้ายๆแบบพวกแรปทีอะเสื้อฮิปฮอปอะตัวนี้3,000นะ โอ้ตัวนี้ก็ดี92ครับปี92 6,000นะคือต้องบอกว่าอันนี้จะเป็นเสื้อแบบ ใครชอบแบบความแปลกใหม่ใครชอบแบบ ใส่แล้วแบบไม่ซ้ำใครเนี่ยเห็นปะเนี่ยมาร้านนี้ได้เลยนะฮะ เนี่ยตัวเนี้ย2,400เห็นปะ เนี่ยลายแบบไม่ค่อยซ้ำใครนะฮะ ลายแบบไม่ได้ mass ในตลาดอะไรอย่างเงี้ย อย่างตัวนี้ก็เฟี้ยวฮะ 4,500โหตัวนี้แจ่มไหมเนี่ย ดูดิตัวนี้โคตรแจ่มอะ ลายปากด้วย ผมบอกเลยผ้าดำคือแบบ ได้ทุกตัวฮะ กลิ่นใหม่แล้วฮะกลิ่นใหม่ก็ น้ำหอมก็ดีฮะวันนี้ เสื้อก็ดีฮะ เนี่ยตัวนี้ก็สวยเนี่ย ปี96โอ้ย โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับร้านออร์บิทนะครับผมก็ถ้าใครมาไม่ถูกนะพิมพ์ใน Google Map ได้เลยนะครับจริงๆอ่ะมันอยู่ ชั้น2ของร้านเธอนะครับเธอที่เป็นร้านตัดผมนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับน้ำหอมนะครับแบรนด์คนไทยนะครับนี่นะครับ Udaya นะจริงๆแบรนด์เนี่ยเขาทำแบบทั้งก้านหอมนะฮะแล้วก็น้ำหอมฉีดตัวนะผมบอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยติดทนนานแล้วก็มีให้เลือกทั้งคุณผู้ชายทั้งคุณผู้หญิงเลยนะครับเพื่อนๆสามารถไปติดตามมาได้ทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Shopee Lazada นะครับผมใครชอบคลิปแบบนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากไว้ด้วยนะฮะ Udaya